อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุทธิตวาตถาคโต ปะทะมังยังอเดเสสิธัมมจักกังอนุตตรัง สัมมเดวะปวัตเตนโต โลเกอปติวัตติยัง ยัตถาคาตาอุโภอันตา ปฏิปติจะมัชฌิมา จตุสวาริยสัจเจสุ วิสุทธังญาณดัสสนัง เดสิตังธัมมราเชนะ ธัมมาสัมโพธิกิตตนัง นาเมนะวิสุตังสุตตัง ธัมมจักกัปปวัตตนัง เวยากรณปะเทนะ สังเขตันตัมพนามาเส เอวเมสุตัง เอกังสมยังภะคะวา ปาราณสิ
ยังวิหารติ เอสิปัตวเนมิกาดาเย ตัตตระโคภะคะวะปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสี เจ้าเวเมภิกขเวอันตาบาบาชิเตนานาเสวิตาบาโยจายังกาเมสุกามาสุขัลลิกานุโยโค มิโนคาโมโปถุชานิโกอนาริโยอนัตถสันหิโต โยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโค โดโคอนาริโยอนัตถสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปกมา มาชิมาปฏิปดาตถาคเทนะอภิสัมพุทธา จากขุการณยานาการณยอุปาสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิบานายาสังวัตติ กาตามาจาสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปดาตถาคเทนะอภิสัมพุทธา จากขุการณยานาการณยอุปาสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิบานายาสังวัตติ อายาเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโก เสยติดังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปดาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จากโคการณยานาการณยอุปาสัมมายาอภิญญายาสัมโพธายานิบานายาสังวัตติ อิดังโคปานาภิกขเวดุขังอริยสัจจังชาติปิดุขาจาราปิดุขามรณัมปิดุขังโสกปริเดวาดุขาโดมานาสุปายาสาปิดุขา อาปิเยหิสัมปโยโคดุโคปิเยหิวิปโยโคดุโคยัมปิชังนารปฏิตัมปิดุขัง สังขิเตนะปัญจุปาดานาขันธาดุขา อิดังโคปานาภิกขเวดุขะสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโพโนภาวิกานันดิราคาสหกตาตตระตตราพินันดินีเสยทิดังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิดังโคปานาภิกขเวดุขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายาอาเทสาวิราคานิโรโทจาโคปาตินิสาโคมุตติอนารโย อิดังโคปานาภิกขเวดุขานิโรธคามินิปฏิปดาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโก เสยทิดังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิดังดุขังอริยสัจจันติเมภิกขเว โบเมอานานุสุเตสุธัมเมโส จากคงอุดาปาดิญาณังอุดาปาดิปัญญาอุดาปาดิวิชชาอุดาปาดิอาโรโคอุดาปาดิตังโคปานิดังดุขังอริยสัจจังปาลินเยยันติเมภิกขเว โบเมอานานุสุเตสุธัมเมโส จากคงอุดาปาดิญาณังอุดาปาดิปัญญาอุดาปาดิวิชชาอุดาปาดิอาโรโคอุดาปาดิตังโคปานิดาดุขังอริยสัจจังปาลินญาตันติเมภิกขเว โบเมอานานุสุเตสุธัมเมโส Cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi.
ยาวะกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจโส เอวันติปริวัตังดวาดาสาการังยาธาภูตังญาณดัสนังนาสุวิสุทธังอโหสิ เนวตาวหังภิกขเวสเดวะเกโลเกสมาระเกสบรัมมะเก สาสมานะบรัมมานิยาปัจจายาสเดวมนุสายา อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิง ยาโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจัตโตสุอริยสัจเจโส เอวันติปริวัตตังดาวาดาสาการังยาธาภูตังญาณดัสนังสุวิสุทธังอโหสิ ตังภิกขเวสเดวะเกโลเกสมาละเกสบรัมมะเก สาสมานะบรัมมานิยาปัจจายาสเดวมนุสายา อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิง ญาณัญจปานาเมดาสนังอุดาปาดี อากุปาเมวิมุตติ อายามันติมาชาติ นาทิดานิปุนาภาวติ อิดัง ภะคะวา อาตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันดงอิมาสมินจาปานาวยากรณาสมิงพัญญามาเน อายาสมะโตโกนัญญาสวิลาจังวิตามารังธรรมจักขุงอุดาปาดี ยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพบันตังนิโรธธรรมันติปาวติเตชะภะคะวตาธรรมจักเก ภุมมาเดวาสัจจมนุสาเวสงเอตัมภะคะวตาบารณสิยังอิสิปตวเนมิคาดายเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปติวัติยังสามาเนนวาบรัมมเนนวาเดเวนวามาเรนวาบรัมมุนาวาเกนะจิวาโรกัสมินติ ภุมมานังเดวานังสัจจังสุตวา จาตุมหาราชิกาเดวาสัตตมนุสาเวสงจาตุมหาราชิกานังเดวานังสัจจังสุตวา ตาวาติงสาเดวาสัตดามนุสาเวสงตาวาติงสานังเดวานังสัจจังสุตวา ยามาเดวาสัตดามนุสาเวสงยามานังเดวานังสัจจังสุตวา โตสิตาเดวาสัตดามนุสาเวสงโตสิตานังเดวานังสัจจังสุตวา นิมมานรติเดวาสัตตมนุสาเวสงนิมมานรตินางเดวานังสัจจังสุตวาปารานิมิตวสวัตติเดวาสัตตมนุสาเวสงปารานิมิตวสวัตตินางเดวานังสัจจังสุตวา บรหมปาริสัจจาเดวาสัตตมนุสาเวสงบรหมปาริสัจจานังเดวานังสัจจังสุตวาบรหมปโรหิตาเดวาสัตตมนุสาเวสงบรหมปโรหิตานังเดวานังสัจจังสุตวา มหาบรหมาเดวาสัตตมนุสาเวสงมหาบรหมานังเดวานังสัจจังสุตวาปาริตาภาเดวาสัตตมนุสาเวสงปาริตาภานังเดวานังสัจจังสุตวา อาปมานาภาเดวาสัตตมนุสาเวสงอาปมานาภานังเดวานังสัจจังสุตวา อาภัสสราเดวาสัตตมนุสาเวสงอาภัสสรานังเดวานังสัจจังสุตวาปาริตสุภาเดวาสัตตมนุสาเวสงปาริตสุภานังเดวานังสัจจังสุตวา อาปามานาสุภาเดวาสัตตมนุสาเวสงอาปามานาสุภานังเดวานังสัจจังสุตวา โสภากินาหาคาเดวาสัตตมนุสาเวสงโสภากินาหาคานังเดวานังสัจจังสุตวา เวหาปาราเดวาสัตตมนุสาเวสงเวหาปารานังเดวานังสัจจังสุตวา อาวิหาเดวาสัตตมนุสาเวสงอาวิหานังเดวานังสัจจังสุตวา อาตปาเดวาสัตตมนุสาเวสงอาตปานังเดวานังสัจจังสุตวาโสดาสาเดวาสัตตมนุสาเวสงโสดาสานังเดวานังสัจจังสุตวาโสดาสีเดวาสัตตมนุสาเวสงโสดาสีนางเดวานังสัจจังสุตวา อากานิทากาเดวาสัตตมนุสาเวสงเอตัมภกาวตาบารานสียังอิสิปตวเนมิกาดายเยอนุตตรังธรรมจักกังภวัติตังอาปติวัติยังสามาเนนวะบรัมมเนนวะเดเวนวะมาเรนวะบรัมมุนาวะเกนะจิวโรคัสมินติ เอติหะเตนะคาเนนะเตนะโมโหเตนะ ยาวะบรหมโรคาสัดโดอภุคจีอายัญจะดัสสะสหสิโรคาธาโต สังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทีอาปมาโนจาโอราโรโอภาโสโรเกปตุระโหสีอาติกามเมวะเดวานังเดวานุภาวังอาทาโคภะคะวะอุดานังอุดาเนสีอัญญาสิวัตโพโกนดันโย อัญญาสิวัตโพโกนดันโยติ อิติหิดังอายัสสมะโตโกนดัญญัสสะ อัญญาโกนดัญโยตเววานามังอาโหสิติ